สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เราสิพามา kopitiam ประเทศสิงคโปร์ด้วยค่ะ หรือบ้านเราก็จะเอิ้นศูนย์อาหารนั่นเองนะคะ หรือ food court นะคะ ที่รู้รู้จักกัน อันนี้คนยังบ่ทันหลายเลยจ้ะ อีกจักหน่อยคนจะมาเต็มเลยจ้ะยามข้าวแลง มื้อนี้เราอยากกินหอยแครงกับหอยชักตีนค่ะ แล้วก็หมูสะเต๊กเราเลยพากันมาซื้อค่ะ หน้าตาก็แบบนี้เลยค่ะ หมูบอกว่าอยากกินข้าวเหนียวค่ะ จัดไปจากข้าวเหนียว หมูสะเต๊กพร้อม ซื้อแล้วแล้วเราก็พากันมากินอยู่บ้านด้วยค่ะบ่ได้นั่งกินอยู่ร้าน เพราะว่าอยากกินตำบักหุ่งพร้อมก็เลยกลับเอามากินอยู่บ้านจ้ะ <laughs> หอยแครงเขาก็จะลวกให้เราเรียบร้อยค่ะ พร้อมน้ำจิ้มน้ำจุ่มเอียงก็ว่ากันไป อันนี้จะเป็นเครื่องเคียงของหมูสะเต๊กเด้อค่ะทุกคนก็สิให้แตงหอมแดงเอ่อน้ำจิ้มหมูสะเต๊กมาประมาณนี้ค่ะ ถามว่าแซ่บบ่แซ่บมากค่ะร้านนี้ อันนี้เขาเอิ้นอีหยังจ้ะหอยชักตีนบ่ฮื้อหรือหอยหวานจ้ะบ่แน่ใจจ้ะไทยทางนี้เอิ้นหอยชักตีน